ถ้าในจันดาราถูหลังให้คุณบุญเรื่อง
ครับ
ถ้าเป็นกุ๊บกิ๊บเนี่ยจะถูส่วนไหน
ตอนที่ต้องเข้าฉากด้วยกันเนี่ย คือต้องถอดหมดไหม
ครับ
ชีวิตของเรามันจะมีขึ้นมีลงเคยได้สังเกตไหมว่าชีวิตเรามันต้องมีอะไรมาขัดตลอดเวลา แล้วคุณก้าวผ่าน อุปสรรคนั้นได้
จะถามตั๊กค่ะว่า ยังรักกันอยู่หรือเปล่า
ก็จริงๆก็ไม่เคยมีอะไรก็เลยอยากรู้ว่าเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า
วันที่ตั๊กไลน์มาถามหญิงก่อนแล้ววันนั้นมันเป็นคำค่อนข้าง รุนแรงหญิงเสียความรู้สึกหญิงพูดตรง
ตักไลน์ไปแรงยังไง
และก็แรงค่ะ
ก็ให้หญิงพูดความจริง ว่า
มึงมีดีของมึงกูก็มีดีของกู
โรงแรมเนี้ยแต่ก่อนเป็นซ่องแล้วก็ถูกขายมาให้มาเป็นโรงแรมเขาก็สร้างโรงแรมทับเขาก็ให้ตั๊กไปนอนที่ห้องระหว่างที่ตั๊กอยู่ในห้องอ่ะตั๊กก็เห็นเหมือนแบบแวบๆแบบว่าคิดว่าเหมือนคนเนี่ยยืนจากเตียงนั้นอ่ะลุกขึ้นแล้วก็เดินไปปิดไฟโทรหาพี่ตั้มบอกว่าพี่ตั้มขอย้ายห้องได้ไหม ผลปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นพี่ตั้มบอกว่าตั๊ก มีคนปิดไฟพี่เยอะแบบหลายครั้งมากอะแล้วแบบพอปิดปุ๊บเห็นเป็นเงาเดินจากห้องน้ำอะมาที่เตียง
โอ้ยขนลุก
ขนลุกปะ
เห็นภาพ